ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ ถ้าเขาบอกคุณได้เนี่ยเขาอยากจะบอกคุณว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดู พร้อมกันเลย10ใบนะคะ โอเคสำหรับใครนะคะที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะ ก็กดลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้นะคะหญิงจะเลือกไพ่มา10ใบ7 8 9 10โอเค ใบที่1นะคะเป็น Queen of Cups ค่ะ อุ๊ยบอกรักแล้ว1ใบที่2นะคะเป็น Knight of Pentacles The Strength 5เหรียญ6ไม้เท้า7 5ไม้เท้า The World The Wheel of Fortune Hierophant แล้วก็ไพ่7ถ้วยนะคะเฮ้ยแบบอันเนี้ยแบบ หมอไม่มีอะไรจะพูดเลยอะเพราะว่าไพ่คำทำนายนะคะออกมาแบบชัดมากนะคะ ถ้าเขาบอกคุณได้เนี่ย1กรณีที่คุณงอนกันอยู่นะคะ เขาจะบอกว่าคืนดีกันเถิดนะคะ เขาพร้อมที่จะลงทุนกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันได้ไปต่อ เขารักคุณนะ เขาอยากเจอคุณ เขาอยาก ที่ไม่ได้เจอกันหรือว่าที่งอนกันหรือมีปัญหากันเนี่ยเขาฝันถึงคุณทุกคืนเลยอะไรเงี้ยนะคะว่าเป็นไพ่ข้อความที่มันออกค่อนข้างที่จะหวานๆโรแมนติกนิดนึงนะคะ หรือถ้าคุณไม่ได้งอนไม่ได้อะไรกันเลยเนี่ยนะคะ ก็ไพ่ก็ไม่ได้แบบ แสดงถึงการทะเลาะหรืองอนอะไรกันมากมายนะคะ เขาก็อยากจะบอกว่าคุณคือคนที่เขาอยู่ในใจหนึ่งในใจเขานั่นแหละนะคะ เขาเนี่ยรักคุณเขายอมคุณทุกอย่างนะคะ แล้วเขาก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ลงเอยกับคนที่เขาฝันถึงมาตลอดนะคะ เป็นไพ่ความรักความโรแมนติกนะ คือข้อความถ้าเขาบอกคุณได้เขาคงบอกรักคุณนั่นแหละง่ายๆเลยนะคะ ง่ายๆเลยไม่ว่าคุณจะทำอะไรหรือว่าคุณจะมีปัญหาอะไรกับเขาก็แล้วแต่นะคะ เขายินดีที่จะยอมคุณเพื่อที่ให้ความรักความสัมพันธ์มันไปต่อได้นะคะ เดี๋ยวหญิงจะเปิดไพ่ออราเคิลเพิ่มเติม เนี่ย chemistry นะคะ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่แล้วนะคะ ใช่แล้ว แล้วก็อยากจะอยู่กับคุณ อยากจะมีความสุขกับคุณเนี่ย นุ้งนิ้งกับคุณอย่างเงี้ยนะคะ ฮันนีมูน เห็นไหม ไพ่ออกมาแบบสวยนะคะ คือเขารักคุณน่ะ ไปไหนเขาก็คิดถึงแต่คุณน่ะนะคะ แบบ อยากจะอยู่กับคุณตลอดเวลา วันหยุดไม่ได้เลยต้องแบบอยากหาคุณนะคะ เนี่ยเขาอยากเรียนรู้คุณต่อๆไปนะคะ getting to know each other นะคะ คือเขาอยากจะเรียนรู้จากคุณ อยากอยู่กับคุณ อยากไปไหนกับคุณ อยากจะไปเที่ยวคุณ อยากจะไปเดทกับคุณตลอดเวลาเลย เขารักคุณนะ อะไรอย่างนี้นะคะ เป็นไพ่ข้อความหวานๆ ไม่ได้เปิดเพิ่มเลย ไม่มีอะไรซับซ้อนนะไพ่ตอบดีมากนะคะ ก็ขอให้ทุกคนสมหวังกับความรัก Happy Ending แบบนี้นะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปสำหรับใครอยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวก็กดลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ